มีแต่คนไอ้นี่เหรอมีแต่คนแบบคาบอะคาบคาบไปติม
นายนายอย่าวิ่งเข้ากองไฟนะ
ทำอะไรครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ทำอะไรครับ
ย่างเนื้อค่ะ ย่างเนื้อ
ทำไมไม่ใช้ปิ่นโตครับ
ปิ่นโตไม่อร่อย
อะไรนะครับ
ปิ่นโตไม่อร่อย
แล้วคุณกินเนื้อเนี่ยคุณไม่สงสารเจ้าแม่กวนอิมเหรอครับ
เอ๊ะ ไม่เราไม่อยากถือจะ กินเนื้อไหมเอาเนื้อไหม
หืม ปกติไม่ค่อยกินครับปกติเสพอย่างเดียว
ค่ะเอ๊ะคนละเนื้อ
อ๋อเหรอครับ
อันนี้นายทำอะไรอ่ะกดตังค์เหรอ
เปล่าครับมายืนรอคุณย่างเนื้อครับ ได้ไหม
ให้ยืนรอเราย่างเนื้อนายจะซื้อเนื้อเราเหรอ
ใช่ครับ ได้ไหม ขอหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ขอหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะอ่ะคุณจะเอาอะไรนะคะ
มีอะไรให้ไอ้นี่บ้างครับมีอะไรขายบ้างครับ
คุณ มีมีเนื้อขายคะ
อย่างเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีเนื้อขายอย่างเดียว
แล้วอย่างอื่นนะครับ
อันนี้มัน
พวกแบบ โอลิอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอครับ
โอลิให้พี่ไปหมดแล้วครับ
โอรสอะครับมีไหม
ไปเลย โอ เออรถแก๊งหรือเปล่า
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs>
จำผิดครับ แล้วโอเลี้ยงอะครับมีไหม
โอ โอแดงต้องเอาไปเยี่ยมที่คุกนะ ได้หรือเปล่า
ไปเยี่ยมไหมครับอยากอยากไปเยี่ยมไหมฮะ
เยี่ยมใครอะ
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
อายุเท่าไหร่อายุสิบสามขวบแล้วครับปีนี้
อะไรนะ
เนี่ยครับมาเยี่ยมผมเนี่ยแหละครับเอาโอเลี้ยงมาเยี่ยมผมไหม
เอาเออเลี้ยงไปเยี่ยม
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องไปเยี่ยมมาติดคุกเหรอ
หืมใช่ครับ
ติดคุกเหรอ
ใช่ครับอยากติดอยู่ครับตอนเนี้ยอยากมีคดี
ครับพี่กำลังไปครับแป๊บนึง
คดีอะไรอะครับ
พี่เจสซี่
พี่ม่อนพี่ม่อน
ฮะ
ว่าไงครับ
นายนายคนนี้คือพี่สาวเราพี่ม่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ม่อนคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยแทงม้าแทงม้าแทงม้า
เฮ้ย ม้าแทงม้านายนายแทงม้าเร็วนาย
แทงแทงอะไรครับ
สีชมพูสีชมพู
เปลี่ยนให้ม้ามาแทงเราได้ไหมเราไม่อยากแทงม้าแล้วอ่ะ
โอ้โอ้
นายนายให้ม้าแทงนายเหรอ
ใช่ครับแป๊บนึงนะเรากดตังค์ก่อน
พี่บัดดี้สวัสดีครับ
มาดีสวัสดีครัับ
ดีคร บ
คุณอยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ไม่มีแก๊งครับ
คุณชอบเป็นชาวไร่อะครับแบบชอบอยู่ชิวๆครับ
ใช
ชาวสวนชาวไร่อะไรเงี้ย
่ ใช่ช่วงนี้เราติดทำ quest เราไม่เข้าแก๊งหรอก
quest จะเอาอะไรครับ
ใช่ อยากได้ร้อยสามสิบห้าเหรียญ
เอาไว้ทำอะไรครับ
พี่เอ็กซ์บอกว่าไปแลกได้
แล้วได้กี่เหรียญแล้วครับตอนนี้
ยังไม่รู้เลยแลกอะไร
ตอนนี้ ได้กี่เหรียญแล้วครับ
แปดสิบเจ็ดเหรียญแล้วครับ
มาเยอะจังอะ
ทำทุกวันเลยไง ทำไม่ได้คือ
ยากไหมครับ
quest งานบ้าน ไม่ยากไม่ยาก ทำไม่ได้คือ quest เดียวคือ quest งานบ้าน
ทำไมไม่ลองงัดอะครับ
ทำ เดี๋ยวตำรวจจับ ตำรวจดุ
แล้วเราดุกว่าตำรวจหรือเปล่า
ไปนะคะ
เราอะดุกว่าตำรวจหรือเปล่า
เราเราไม่ดุนะเราใจดี
ใช่ครับใจดีจริงหรือเปล่าครับ ใจดีจริงไหม <laughs>
อ่ะ
เยี่ยมทำไมครับ
ถึงละ โชคดีครับเชอรี่
นายนายถามอะไรนะ
ใจดีจริงหรือเปล่า
อ่าครับ
ใจดี
ใจดีทุกเรื่องเลยไหม
ทุกเรื่อง
มันยึดด้วยเหรอ โคตรเลวเลย ไอ้พวกนี้มัน
ขอขอขอแสนนึงได้ไหมครับ
ยึดโทรศัพท์ได้แต่มันยึดปืนใช่ไหม
แสนตอนนี้แสนสาหัสเลย
ยึดหมดเลยใช่ไหม
ขอล้านหนึ่งก็ได้ครับ
ล้านหนึ่งเหรอ เอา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 ร้านตรงไหนอะ
เลขอะไรเลขอะไร
ปกติอยู่ห้องหรือว่าอยู่อะไรครับ
เอ้ยไม่เอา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 
อยู่อยู่อพาร์ตเมนต์ครับ
อยู่กับใครอยู่กับพี่สาวข้างหลังเหรอ
ใช่
ละห้าร้อย โอเคขอบคุณครับ
ทำไมน่ารักจังอะครอบครัวน่ารักจัง
อพาร์ตเมนต์ตรงนู้ นน่ะ ฮะ
ทำไมครอบครัวนี้น่ารักจัง
ครอบครัวนี้น่ารักพี่สาวเราก็น่ารัก
จริง
พี่สาวเราก็น่ารัก
น่ารักทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ใช่น่ารักทั้งหมดเลย น้องชายเราก็น่ารักนะ
มีน้องอยู่ครับน้องอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่สิบสามน้องจะอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ น้องอายุห้าขวบ
ไม่ย่างเนื้อแล้วเหรอครับ
ย่างเสร็จหมดแล้วครับ
มีกี่ชิ้นครับ
ทำมานิดเดียว มีอยู่หกชิ้น
แล้วพ่อกับแม่อะครับชื่ออะไร
ป๊า ป๊า ป๊าป๊าบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนล้อชื่อป๊าป๊ามามา
ทำไมอะ เราไม่รอหรอก
อืมไม่ได้ครับป๊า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 บอกว่าบอกไม่ได้ พ่อชื่อติ๋มครับป๊าป๊าบอกให้บอกว่าชื่อติ๋ม ป๊าป๊าชื่อติ๋ม
ติ๋ม
ใช่ติ๋มติ๋มริมเล
เราเคยเจอกันมาก่อนไหม
เราเคยเจอกันมาก่อนเราเคยเจอกัน
เจอที่ไหนครับ
เจอนายที่ตรงเลเบลไงนายมากับคนที่ขี่สเก็ตบอร์ด
ไม่ใช่ครับเนี่ยก่อนก่อนหน้าที่จะจะจะมาเจอกันอะก่อนหน้าที่จะเห็นหน้ากันอะ เราเคยเจอกัน
ก่อนหน้าที่จะเห็นหน้ากัน
เคยเจอกันมาก่อนไหมครับ
เราเคยเจอกัน
คุณคุ้นเสียงนะ
เรา เราก็คุ้นเสียงนาย
ใช่ใช่ไหม
ใช่ แล้วนายชื่ออะไรอะ
เราชื่อ ซี
ชื่ออะไรนะ
ชื่อซีครับ
สวัสดีครับซี
ครับเราอายุสิบสองครับ
เอ้านายเป็นน้องเราปีหนึ่ง
ใช่ครับ
นาย
สนใจกินเด็กไหมครับ
นายนายเรียกเราว่าพี่สาวเร็ว
ครับพี่สาว
สวัสดีครับน้องชาย ตานอน ตานอนน่ารักจังเลย ตานอน
โอ้โห หือ
ตานอนตานอนของพี่แคท
เมื่อกี้ทำอะไรนะครับ
กอดตานอนไง
ไม่เห็นนะเมื่อกี้ตาปิด
ตานอน
<laughs> เอาเนื้อ
ทำไมตานอนนิ่งจัง
อะไรนะครับ
ทำไมตานอนนิ่งตานอนเงียบ
อ่า เปล่าเปล่าครับเอาเนื้อสิบชิ้นได้ไหมขอซื้อต่อ
ทำไมทำไมนอนต้องยิ้มด้วยล่ะคะ
อ่ะ
ตานอนยิ้มหรือเปล่า
ไม่ได้ยิ้มครับ
ตานอนจะเอาเนื้อสิบชิ้นเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่สาว พี่สาวขายนะคะ
ครับ หือ อยากเป็นเด็กเลยอะ
ตานอนกระเป๋าอะไรอะ
เบอร์เก้าครับ
ทำไมทำไมพี่แขกไม่เห็นกระเป๋าตานอนเลยอะ
สี่สิบเอ็ดครับ
อ่ะอ่ะสำหรับตานอน
ครับ
พี่แคทให้ฟรี เลย
อะ
ต้อนรับน้องคนใหม่
ว่าว่า
หือ เคยโดนน้องไหมครับ
แคทว่าเราจะมีน้องคนใหม่
ว่าจะไปเลี้ยงหมูอ่ะ
ครับ
ใช่ตานอน
จริงเหรอ
เคยโดนน้องต่อยท้องแล้วลากเข้าป่าเลยเหรอ
พี่ม่อนมากอดรับตานอนเร็ว
ต้องกอดรับตาน้อนด้วยเหรอ
ใช่ตานอน
ใช่
โอ้โหงั้นแคทต้องกอดพร้อมกันแล้วแหละ
ใช่ครับเป็นเด็กน่ารักครับ โห
หนึ่ง
โอ้โหย เมื่อกี้ไม่เห็นตาปิดอีกแล้วครับเอาใหม่ครับ โอ้โหย โอ้ยครับครับ
ลาก่อนนะนอน
ไปก่อนนะตอนน้อนต้องไปทำเควส
ครับ ไปทำ quest แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปทำ quest ก่อนนะ
ใช
บ๊ายบายครับขับรถดีๆครับฝนตก
บ๊ายบาย่ครับ อืมอ่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห